แนวโน้มของการบริโภคผักผลไม้ของคนไทยมีจำนวนมากขึ้นทุกวัน ผู้ผลิตหรือเกษตรกรจึงต้องเร่งผลผลิตของตัวเอง เพื่อให้ได้ผลผลิตเข้าสู่ตลาดเป็นจำนวนมากขึ้น และเพียงพอต่อผู้บริโภค โดยการนิยมใช้สารเคมีเป็นตัวเร่งอัตราการเจริญเติบโตและผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจากการกระทำดังกล่าว ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคและสภาพแวดล้อมค่อนข้างสูง เกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดสารพิษ ผลผลิตปลอดภัยจึงเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพและรักสิ่งแวดล้อม เนื่องจากผัก ผลไม้มีคุณประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพ ซึ่งสามารถใช้เป็นยารักษาโรค อาหารบำรุงสุขภาพ ดังนั้นการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการป้องกันโรคภัย และอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของตนเอง กิจกรรมการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ เป็นการอบรมให้ความรู้แก่เด็ก เยาวชนและชาวบ้านที่สนใจเข้าไปศึกษาเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในวันนี้มีการเรียนรู้การผลิตถั่วงอกคอนโด
กระสอบปานนะครับ <coughs> กระสอบปานนะครับ เอามาตัดเต่าครับไอเต่ากับก้นของไอ้กระถางนี่นะฮะถังนี่นะฮะเนี่ยขนาดนี้นะครับเห็นครับเสร็จแล้วจะมีตาข่ายตัวหนึ่งครับตาข่ายตัวนี้เพื่อว่าเวลาหากมันออกมันจะไม่ได้ลงไปถึงนั่นในถังนะครับ เอามาลองนะครับเสร็จแล้วก็ไอ้ถั่วงอกเนี่ยครับ ประมาณถ้าถังนี่ประมาณนี่ประมาณเกินเกินกิโลนะครับ ครับ เกินกิโลแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ประมาณแปดชั่วโมงนะครับแปดชั่วโมงครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาเอาเข้าใส่เลยนะครับ
โดยความหนาของถั่วงอกที่ใส่ลงไปนั้นหนาประมาณสองเมล็ดถั่วซ้อนทับกันซึ่งทำเช่นนี้ด้วยกันห้าชั้นหรือจนกว่าจะเต็มกะละมัง
แช่แล้วครับ ความหนาของมันนี่ประมาณสองเมตรสองเมตรซ้อนกันนะครับที่เอาเข้าใส่นี่นะครับ
ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายปิดปากกะละมังด้วยกระสอบป่าน ทับอีกสองชั้น เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มก่อนคลุมด้วยถุงดำ คอยรดน้ำสามเวลา จากนั้นอีกสองวันก็สามารถนำถั่วงอกปลอดสารพิษที่ปลูกเองมารับประทานกันได้ในครัวเรือน
อันนี้เนี่ยได้ตะวาครับวาตอนเจ้าอะ
ซึ่งนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแล้ว ถั่วงอกนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงอาทิโปรตีน
เข้าไปดูเลยครับเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเข้าใจในถามได้ครับ
วิตามิน และเกลือแร่ อีกทั้งยังช่วยชะลอความแก่ เพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกาย และช่วยดูดซับของเสียออกจากร่างกายได้อีกด้วย
รถขึ้นกระสอบเลยครับ
ศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหญิงและชุมชน นักข่าวพลเมืองคนแม่สายรายงาน